ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นอนุบาล สาม เข้าสู่ห้องเรียนครูใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูใหม่อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยตัวเรากันค่ะ เราไปดูกันว่าวันนี้หน่วยตัวเราเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนคุณครูใหม่มีเพลงมาร้องให้เด็กๆฟังกันค่ะ เพลงที่คุณครูใหม่จะร้องให้เด็กๆฟัง แล้วก็ให้เด็กๆไปร้องตามคุณครูกันด้วยนะคะ ก็คือเพลงสบายตัว ไปฟังกันเลยค่ะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าชมพ่อหนูแปรงฟัน อีกรอบนะคะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าชมพ่อหนูแปรงฟัน เอาละค่ะเด็กๆ ฟังเพลงกันเสร็จแล้ว ครูใหม่ก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำกันอีกเช่นเคยนะคะ ไปดูใบงานกันเลย ใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพให้ดีๆ ว่าเรามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำน่ะมีอะไรบ้าง แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม อันที่ไม่ใช้อาบน้ำเราก็ไม่เอานะคะ ไม่ต้องระบายนะคะ ระบายเฉพาะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการอาบน้ำกันนะคะเด็กๆ